สวัสดีครับ ผมแดงจาก B Autohaus นะครับ เป็น Sale Executive นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถมือ สอง นะครับ Porsche Carrera เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที เอส กันนะครับ ก็เริ่มจากสีภายนอกนะครับ คันนี้เป็นสี Crayon นะครับ เป็นหนึ่งในสี Special Color นะครับ คันนี้รถปี ยี่สิบสอง ครับ ไมล์เพียง ห้าพัน นะครับ ลูกค้าเช็คประวัติกับเราครบทุกระยะนะครับผม คันนี้ซื้อรถกับทาง B Auto ออกไปทาง B Auto เนี่ยสามารถซื้อ warranty เพิ่มได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า Maximum ที่ ห้า ปีครับผม เริ่มจากออปชันแรกก่อนเลยก็คือเป็นสี Crayon นะครับ เป็นไฟหน้า พี ดี แอล เอส Plus นะครับ เป็น tint รมดำนะครับผม คันนี้เพิ่มเติมคือด้านหน้าเป็นสเกิร์ตของ techart นะครับทำรมดำ Black High Gloss ครับผม มาต่อสำหรับด้านข้างนะครับ ด้านข้างเริ่มจากล้อก่อนเลยนะครับ ล้อเป็นล้อหน้า ยี่สิบ นะครับ ล้อหลัง ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นลาย Turbo S Wheel นะครับ ส่วนตัวนี้เพิ่มเติมจาก techart ก็จะมี สอง ชิ้นนะครับ จะเป็นตัว หูช้างนะครับ เป็นคาร์บอน trim นะครับผม แล้วก็ด้านล่างนะครับ side skirt นะครับ เป็นของ techart ทำ Black High Gloss เช่นกันครับผม มาต่อกับด้านท้ายกันนะครับ คันนี้ได้ Aero Kit จากโรงงานนะครับ ก็จะเป็น wing หลังทำ Black High Gloss นะครับ ไฟท้ายเป็นรมดำนะครับ เป็น Exclusive Design Tail Light นะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ Porsche หรือโลโก้ตัว Carrera จี ที เอส เองเนี่ยทำเป็น satin black เหมือนกัน เช่นเดียวกับล้อครับผม เรามาต่อกันที่ภายในนะครับ คันนี้ด้านในจะเป็น จี ที เอส Interior Package นะครับ เริ่มต้นจากเบาะหนังก่อน เบาะหนังจะเป็นเบาะ สิบแปด way นะครับ Sport Seat นะครับ จะเป็นเบาะหนังสลับกับ Alcantara นะครับ ซึ่งตรงรุ่นของ จี ที เอส ส่วนตัวเรือนไมล์ก็จะเป็นสี Crayon เช่นเดียวกัน รวมถึง Sport Chrono นะครับ จะเป็นสี Crayon ตรงรุ่น พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย จี ที Sport นะครับผม คันนี้จะเป็นเครื่องเสียง Burmester นะครับ จะได้เป็นตัวท็อปสุดเลย ตัวการใช้งานนะครับ คันนี้มี Front Axle Lift นะครับ เป็นตัวลิฟต์หน้านะครับ สามารถลิฟต์ได้เวลาเราเจอลูกระนาด แล้วก็จะมีเลี้ยวล้อหลัง ซึ่งอันนี้จำเป็นมากในรถซุปเปอร์คาร์ครับ คันนี้มากับหลังคาแก้วนะครับ พร้อมกับม่านไฟฟ้านะครับ สามารถเปิดใช้งานได้เวลาช่วงหน้าหนาวครับผม สำหรับผู้ที่สนใจนะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Carrera จี ที เอส คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สิบหก ล้านกลางๆนะครับ สามารถซื้อ warranty เพิ่มได้ด้วยนะครับผม สามารถติดต่อเราได้ทาง Facebook ไอ จี ไลน์ แอดนะครับของ B Autohaus นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม